สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าปุ่มกดนะครับ ระหว่างคีย์บอร์ดกับจอยนะครับ ในกรณีที่เรามีจอยเดียวนะฮะ เราอยากจะเล่นกับเพื่อนนั่งข้างๆกัน แล้วก็ใช้เครื่องเดียวกัน แล้วก็คนหนึงเล่นจอย อีกคนหนึงเล่นคีย์บอร์ดในการแข่งขันเกม Football Life 2026 นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่มีจอย เราอยากจะบังคับด้วยคีย์บอร์ดนะฮะ มันสามารถตั้งปุ่มกดยังไงได้บ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ สำหรับจอยนะครับ ผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปดูคลิปย้อนหลังดูก็ได้นะครับ ว่าการตั้งค่าโดยละเอียดนะคือยังไง วันนี้ผมจะแถมนิดหน่อยนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มจอยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเน้นที่คีย์บอร์ดซะมากกว่านะครับ โอเค เรามาดูที่ไอคอนของเกมนะฮะคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่เปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มนะครับ ก็มาที่ Setting ตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเลยนะฮะ แล้วก็รอให้หน้าต่างนี้เปิดขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่หน้าต่างนี้เปิดขึ้นมาแล้วให้เรามาเช็คปุ่มกดที่คีย์บอร์ดก่อนนะครับ ให้จำไว้ว่านะฮะคีย์บอร์ดจะเป็น controller 1นะครับ คีย์บอร์ดจะเป็น controller 1โดยตลอดนะครับ โดยตลอดเป็น controller เบอร์ 1 โดยตลอดนะครับจำไว้ตรงนี้นะ สมมุติเรานะครับ อยากจะเปลี่ยนนะฮะให้เราคลิกไปตรงนี้เลยนะ สมมุติ LS เนี่ย เราอยากจะได้ปุ่มอะไรของคีย์บอร์ดแล้วก็คลิกเลย คลิกทีหนึ่งแล้วก็ไปกดที่คีย์บอร์ดนะครับ สมมุติผมจะเอาตัว U ผมก็กด U เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ สมมติตัวนี้อนาล็อกขวาบนนะครับ กดขวาบนนะครับ แล้วก็คลิกเลยนะ ก็ไปที่ปุ่มกดได้เลยนะครับ สมมติ K ประมาณนี้นะฮะ แต่ผมจะไม่ตั้งค่าปุ่มอะไรเพิ่มนะครับ ผมจะเอาแบบ default ของตัวเกมที่กำหนดไว้เลยนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะฮะ ให้มันกลับมาตั้งค่าเดิมของตัวเกมนะครับ มีผู้เล่นบางคนถามว่าพี่วิ่งตัวไหน speed ตัวไหนนะครับ เนี่ยเราก็ดูตรงนี้เลยนะครับ วิ่งก็คือใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้คือวิ่งนะ แล้วก็ดูนะครับ ก็คืออนาล็อกซ้ายนั่นแหละนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ดูนะฮะ up right down right นะครับ ก็เท่ากับเป็นลูกศรชี้บนล่างซ้ายขวานั่นเองนั่นคือการวิ่งของนักเตะ ส่วน speed นะครับ RT คือ C นะครับ speed คือ C นะสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ อย่างงนะ อันนี้มันเป็นรูปจอยก็จริง มันเอาจอยมาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ จำไว้ว่าคีย์บอร์ดเป็น controller 1นะครับ ตั้งค่าตามนี้เราต้องการปุ่มอะไรเราก็ตั้งค่าไปนะครับ ตามที่ผมบอก ต่อมาให้มากดที่ controller นะครับ controller ตอนแรกมันจะอยู่ที่ X input แบบนี้นะ บางคนจะอยู่ตรงไหนก็ช่าง ให้มากดที่ direct input นะครับ คลิกที่ direct input แล้วก็เลือกเป็น controller 2 นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือคีย์บอร์ดจะเป็น controller 1 controller 2 จะเป็นจอยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเล่นคีย์บอร์ด สมมติเราเล่นคนเดียวเรามีจอยอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้มันเป็น controller 1 ไปเลยนะครับสำหรับจอยนะครับ เพราะมันจะมีปัญหาในการเลือกเมนูในตัวเกมนะครับ เพราะว่ามันจะอนุญาตให้ controller 1 นั้นเป็นตัวเลือกเมนูนะครับผม โอเค ตามนี้น่าจะไม่งงเนาะ เพราะงั้นแล้วอันนี้เราจะเล่น 2 อย่างพร้อมกันทั้งคีย์บอร์ดทั้งจอย เพราะงั้นแล้วเราก็ต้องเลือกจอยเป็น controller 2 นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราเลือก driver ของตัวจอยที่เราเสียบไว้ในเครื่องนะครับ ของผมจะเป็นตัวนี้ Controller Xbox 360 for Windows นะครับ กดเข้าไป การตั้งค่าปุ่มก็เหมือนกันฮะ จับจอยขึ้นมานะครับ เราก็มาเซตค่าปุ่มได้เลย ตอนแรกให้เรากดดูก่อน กดเปล่าๆเลยนะฮะว่าตัวจอยปุ่มมันตรงหรือเปล่านะครับกดเนี่ยผมกดจอยนะ อะไรปุ่มนี้ตรงไหมนะครับ ถ้ามันตรงแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ ถ้ามันตรงนะครับ เนี่ยเรากดแล้วมันตรงอ่ะ ตรงกับมือที่เรากดแล้วมันกระพริบตรงกับในรูปนะครับ แต่สมมุติว่าถ้ามันไม่ตรงให้เรากดคลิกไปเลยนะ สมมุติ RT มันไปไหนไม่รู้ให้เราคลิกตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดที่จอยเลยนะ เราอยากได้ปุ่มไหนเราก็กดไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ ผมก็จะเซต default เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของผมมันตรงอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เท่านี้เลยนะครับ มี 2 จุดให้เลือกตั้งค่าของคีย์บอร์ด ซึ่งเป็น Controller 1 นะครับ Controller 2 นะครับ มาที่ Direct Input แล้วก็เลือก Driver แล้วก็ตั้งค่าปุ่มให้ตรงนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าเล่นเกมนะครับ กดดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลย พอเข้าเกมมานะครับ <coughs> ตัวจอย1ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเราก็กดเลยนะฮะ ตัวนี้เขาให้กดปุ่ม A นะครับ หรือ Enter ก็ได้นะครับ Enter กับ A เนี่ยมันจะทำงานคล้ายๆกันนะครับ Enter เนี่ยจะเป็นการกดเข้าไปสู่เมนูนะครับ ส่วน ESC เนี่ยจะเป็นการถอยกลับนะครับสำหรับคีย์บอร์ดนะฮะ หลังจากนั้นให้เรามาเช็คที่ตรงนี้นะครับ Setting นะฮะ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ มาดูที่ System Setting นะครับ นี่เลยนะ มาดู เมนูคอนไม่ใช่ ขออภัยนะครับ ผมดูผิดเอาใหม่นะฮะ กดกลับไปก่อน ให้ไปที่ setting ใหม่ ไปที่ Game Option นะครับ Personal Preset Setting นะครับ กดไป นี่นะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับว่า user 1 เนี่ยคือคีย์บอร์ดนะครับ user 2 นี่คือจอย2จอย2นะครับ ให้เรากดเข้าไปดูก่อน ตรงนี้นะครับ ช่องที่ 2 <coughs> ช่องที่ 2 เนี่ยมันคือ command นะครับ configuration นะ ตัวนี้ให้เลือก standard นะครับ กดเข้าไปดูก็ได้ มันคืออะไรนะครับ เนี่ย ก่อนเข้าเล่นเกมมันจะถามเราอยู่แล้วนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ให้เรามาดูว่าปุ่มยิงของจอยเนี่ยมันตรงไหมกับปุ่ม speed นะครับ ปุ่ม speed ตัว standard นี่จะเป็น R1 นะครับ R1 นะฮะ ส่วนช็อตยิงเนี่ย shoot เนี่ยจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ถนัดเราอยากได้วงกลมเป็นปุ่มยิงแล้วก็เลือกฝั่งขวานะครับ ส่วน speed ก็เป็น R2 อย่างนี้นะฮะ แต่ผมถนัดเป็น standard นะครับ กด standard ไปนะครับ กด confirm ได้เลยนะครับ นี่ แล้วเราสามารถมาปรับนะครับ ค่าปุ่มข้างในได้อีกนะ เห็นไหม ถ้าเกิดเราอ่ะต้องการที่จะปรับนะครับ <coughs> เขาเรียกอะไรนะ ปรับปุ่มนะฮะ มันก็มาเลือกที่ custom ได้เลยนะครับ สามารถปรับได้หมดเลยนะ ว่าเราจะให้เป็นปุ่ม X ปุ่มยิง ปุ่มสไลด์นะฮะ สีแดงคือจังหวะรุก สีฟ้าคือจังหวะตั้งรับนะครับ เห็นไหมว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมี2เมนูนะครับ ฝั่งขวาเห็นไหม มันจะมีสีแดงกับสีฟ้า เท่ากับว่าเป็นปุ่มควบคุมในเวลาที่เราจะรุกและรับนะครับ ก็สามารถ custom ได้นะครับ กด custom เข้าไปก็สามารถปรับปุ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำอะไรเพราะว่าปุ่มผมมันตรงหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือจอยนะ กดกลับครับ ส่วนตัว user 1 เราเข้าไปดูหน่อยนะครับ เนี่ยตัว standard นะนี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะงงหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เทียบ <coughs> เขาไม่เทียบเป็นรูปของคีย์บอร์ดนะ เขาเทียบเป็นรูปของจอยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปปรับข้างนอกตรงหน้า setting ที่ผมเคยให้ดูอ่ะจะดีกว่านะครับ มันจะเข้าใจง่ายกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ เราไปดูกันเลย ในเกมนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่าไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับ คือไม่ใช่หรอกตัวเกมมันเซตให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ ไปดูการแข่งขันกันนะครับ นี่เอาแรกเลย จะเห็นได้ว่ามี2จอยแล้วนะครับ ซึ่งผมเสียบแค่จอยเดียว ไอ้จอย1นี่คือคีย์บอร์ดนะครับ จอย1คือคีย์บอร์ด จอย2นี่คือจอยจริงๆนะครับ ผมจะแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ เพื่อจะง่ายในการบังคับนั่นเองนะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะเลือกทีม แมนยูนะครับ เจอกับ อันนี้เป็นจอยนะครับ ฝั่งนี้เป็นจอยนะ ฝั่งขวาเป็นจอยนะครับ ก็เลือกเลยไมอามี่ก็ได้นะ โอเค มาดู เสื้อก็โอเค นี่ครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ สีเสื้อ นี่ กด Enter กดกลับไป ได้แล้วก็กลับไปนะครับ อ่ะ kick off เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ปุ่ม มันจะตรงไหมนะครับสำหรับคีย์บอร์ดนะ จอยเนี่ยมันตรงอยู่แล้วแหละนะครับ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ให้เราย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าวิธีการเซตค่ามันก็คล้ายๆแบบนี้แหละนะครับ คลิปที่แล้วส่วนคลิปเนี้ยผมจะมาเน้นที่คีย์บอร์ดก็แล้วกันนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ คือวิ่งมีส่งเนาะ
Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing.
ให้เราใช้หน้าต่างเนี้ยเ
The stage is set for a stirring showdown here. The supporters in great voice,
ป็นตัวดูนะครับว่า อะไรคืออะไร
and there's a real sense of anticipation.
นะครับ มันจะใช้อะไรบ้าง Z Q
Game on.
C E นะครับ W A X D นะครับ ในการส่งยิงต่างๆนะครับ เคลื่อน วิ่งก็จะเป็นลูกศรนะครับ ลูกศรบนล่างซ้ายขวานะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้คือแท็กติกนะ ตัวนี้แท็กติกนะครับ เบอร์ 8426 เนี่ยคือแท็กติกนะครับ อ่ะ มาดูกัน ส่วน skip เนี่ยน่าจะเป็น B นะ B Enter ESC
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? Well, it'll be interesting to see what Matthias Kompany is scheming up here.
V ไม่ใช่ V
I don't think big young man who can take on all sorts of creative roles.
อ่ะมาดูนะครับ
Tall, dribbling skills,
ปุ่ม X คือ
top form.
A นะครับเนี่ย
I think he'll be forced to improve on his finishing. He's a real
เดี๋ยวนะดูก่อน
He's a big player in this
ปุ่ม X คือ A ใช่ไหม
Quite no argument for me on that one.
เดี๋ยวนะใจเย็น อ่ะโอเคนะครับ มาแล้ว พอดีผมเมื่อกี้ผมสับสนปุ่มนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ไมอามี่อันนี้จอยนะครับ ตัวสีชมพูนี่คือจอยนะครับ ตัวนี้จอยนะ เดี๋ยวผมจะ ส่งคืนไปให้กับ
Great position here.
ตัวแมนยูนะครับ
De Paul.
โอเค เนี่ยวิ่งนะครับ นี่ วิ่งนะครับ กด C ในการ speed เอ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง speed คือ E นะครับ นี่ E นะครับ นี่ ผมไม่ถนัดไง อันนี้ยิงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เข้าแย่งนะ นี่นะครับ นี่นะ ส่งเพื่อน X นะครับ นี่ ส่งเพื่อน X นะ ประมาณนี้นะครับ จอยนะ ไม่ใช่จอยดิ คีย์บอร์ดนะครับ นี่ครับ ส่ง X นะครับ
Bruno Fernandes.
เปิดโดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการทะลุช่อง
Anything noteworthy in the early part of the match, Jim?
เนี่ย วิ่งนะครับ
Well, I think both teams probably...
ตัวนี้ยิง
That's rather hopeful.
ประมาณนี้นะครับ
A real chance and a real let-off.
ก็ ปุ่ม ทะลุช่อง W นะครับ
Well, he's going to take something quite special from there, and
ปุ่มยิง A ปุ่ม D เปิดบอลนะครับแล้วก็ปุ่ม
it.
X เป็นส่งเลียดนะครับ สำหรับตัว speed ก็จะเป็นตัว E นะครับ ตัว C ก็จะเป็น ปั่นนะฮะ น่าจะจำไม่ผิดนะ ปั่นนะ Finish Shot นะครับ แล้วก็ตัว ZQ เนี่ยก็เป็นการใช้ทักษะอะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวบังคับ ตัวบังคับนี่จะเป็น ตัว Q มั้งนะ นี่นะครับ Q นี่คือเปลี่ยนตัวบังคับนะครับ
Now it's Luis Suarez. Bruno Fernandes.
ใช่ไหม ตัวปั่นยิงนี่คือตัวไหนวะ หาปุ่มก่อน C แล้วยิง
Tries from distance.
ใช่นะครับ ปุ่ม C คือปุ่มปั่นนะครับ Z เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนนะครับ
Gets a good foot in there.
กด Z แล้วยิง
Bruno Fernandes!
<laughs>
Now that is rather wayward.
ไม่เกี่ยวนะครับ ปุ่ม C คือปั่น
Deserved it. Nothing rewarded.
ปุ่ม C คือปั่น ปุ่ม E คือ speed ประมาณนี้นะครับ น่าจะ เข้าใจเนาะ ผมทดสอบให้ดูนะครับ เป็นคีย์บอร์ด ผมไม่ถนัดคีย์บอร์ดนะ ผมจะลองเล่นจอยให้ดูนะคราวนี้นะ ตัวนี้เป็นจอยแล้วนะครับ ฝั่งไมอามี่นะครับ เป็นจอยนะครับ
De Paul.
นี่นะ หวังว่าจะเข้าใจนะทุกคน
Messi.
เมสซี่ ปั่น หลุดกรอบไป โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่
To put it this way, he's
สงสัยว่า ตั้งค่าปุ่มคีย์บอร์ดยังไงนะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะ ส่วน ตัวแท็กติก นะครับ แท็กติกมันจะต้องกดคู่กับ ตัว Z หรือเปล่า ใช่ครับ ตัว เบอร์ 2468 นะครับ 2468 กดคู่กับเบอร์ Z นะครับ จะสังเกตว่าแท็กติกนะ มันจะกระพริบเห็นไหมตรงที่ป้ายชื่อของแมนยูนะครับ นี่นะครับ กดคู่กับ Z นะ มันจะเป็นแท็กติก ส่วนแท็กติกไอ้4ปุ่มเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันใช้ไว้สั่งอะไรบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องแท็กติกตรงนี้นะครับ ให้กดคู่กับ Z นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม